อ่าก็สวัสดีนะครับ วันนี้พบกับช่อง Let's Go Story นะฮะ วันนี้เราจะพามาดู เวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แอล อี ดี นะฮะ ซึ่งก็เป็นสไตล์ที่แต่งแบบเหมือนคนโตแต่งนะครับ ไม่ใช่เหมือนเด็กแว้นนะฮะ โดยรวมจะเป็นอะไรแบบแท้ ก็เริ่มเริ่มแต่งนะฮะ แล้วก็จะมาถามเกี่ยวกับว่าทำไมถึงชอบเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แอล อี ดี ทำไมถึงจับมาใช้ เออ แล้วก็แล้วก็แนวทางในการแต่งในขั้นต่อๆไปนะครับ แล้วของแต่งที่อยู่ในรถตอนนี้จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาถามกันเลยนะครับ อ่า ก็สวัสดีนะครับ อันนี้ทำไมถึงเลือกเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ ถามก่อนลำแรก
ประเด็นแรกเลยหนึ่งประหยัดน้ำมัน
อ่า ประหยัดน้ำมันนะครับ
สองลดกระแสด้วยก็เลยอยากตามเทรนเขาหน่อย
อืม ลดกระแส
เห็นเขาว่ามันแรงก็เลยอยากอยากลองแต่ไม่ได้เอาทำแรงถึงก็ไปสนามแค่ขี่เอามันเฉยๆ
เด อืม แล้วเดิมๆนี้มันได้เท่าไหร่อ่ะ เดิมๆ
ตอนนี้ผมขี่ก็ได้อยู่ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบนี่คือยังไม่ได้ทำอะไรกับเครื่องเลย
มีแค่สเตอร์กับท่อ
สเตอร์ท่อ เดี๋ยว
แล้วก็ท่ออากาศ
ท่ออากาศด้วย อันนี้ท่อสำนักไหนครับเนี่ย
หน้าสุทธิสารนะ
อันนี้โดนมาใบเท่าไหร่ครับ
สามพันห้า
ไปสามพันห้า นี่นะครับ ทั้งเส้นเลยใช่ไหมสามพันห้า
ใช่ทั้งใบเลยสามพันห้าได้ใหม่หมด
ทั้งใบ ได้ใหม่หมด แล้วก็ อันนี้ก็ลงล้อใช่ไหม
ใช่
ล้อสำนักไหนครับเนี่ย
ของเอสซองเป็นยี่ห้อใหม่ที่เขาบอกว่าแข็งแรง
แข็งแรง อันนี้
ก็เลยเอามาลองดู
โดนคู่นี้ไปเท่าไหร่
ล้อมันแค่พันแปดห้าสิบบาท
พันแปดห้าสิบบาท
ไม่รวมค่าซี่กับค่าดุม
ก็จะล้อตัวนี้นะ ความแข็งก็ แข็ง โดยรวมรถสะอาดนะครับ แต่ว่าที่ขาดไม่ได้คือพระเอกนะฮะเนี่ย พระเอกคือใบนี้เลยนะฮะเนี่ย ให้ดูก่อนนะครับ ให้ดูรายละเอียดก่อนครับ รายละเอียดของอะไรก่อนนะ อ่า อ่า โชคตัวนี้โดนมาเท่าไหร่
ก็หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยบาท
โอ้โหหนึ่งหมื่นสำหรับโชคนะฮะ อันนี้เพิ่งแต่งใช่ไหมยังแต่งไม่นานใช่ไหมออกมานานยังรถคันนี้
ออกมาเมื่อหนึ่งพฤษภาแต่ไม่มีเวลาเพิ่งว่างก็เลยถึงจะแต่งทยอยทำ
อืม
ก็แต่งเรื่อยๆ ไม่รีบ ตามกำลังทรัพย์ของเรา
ถึงเลยไม่รีบ อันนี้โดยรวมเป็นของแท้เลยใช่ไหม
แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์มีกล่องให้ดูเลย
อ่ะ แล้วเราไม่เชื่อเหรอลองเอากล่องมาดู
อ่ะ ไม่เชื่อใช่ไหมครับ ดู
ไหน เอ
โอลิน
อ
นี่คือกล่องแท้
มันมีอะไรมั่ง
ข้างในก็จะมี
เดี๋ยวเขาจะหาว่าไม่แท้
คู่มือ มีใบรับประกัน นี่ นี่คือหน้าตาใบรับประกัน
อืม
อันนี้คู่มือ ฉบับภาษาอังกฤษและภาษาไทยและสติกเกอร์แท้
สติ๊กเกอร์แท้
สติกเกอร์แท้นี่สามารถขายได้นะครับ เห็นเขาขายกันอยู่
อืม
แล้วก็
ไหนไหนมีอะไร
การ
โอ
ได้โช้คตีได้สปริงโช้คมาสำรองอีกคู่นึง
้
แต่นี้จะเป็น ค่า K ที่แข็งกว่า แล้วก็บูทสำหรับใส่หูโช้ค ใส่ได้หลายรุ่นเวฟร้อยสิบร้อยยี่ห้าตัวเก่าตัวใหม่ใส่ได้หมด
โอ้ให้เอาไปใส่ได้อีก
แต่ผมว่ามันคุ้มมาก แพ็กเกจเขาห่อมาดีมาก การกระทงกระแทกอย่างดี
อืม ราคาเท่าไหร่นะ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท
ตรงรุ่น
ตรงรุ่นแน่นอน
อือหือทำไมถึงกล้าเล่นของแพง อ่ะ พูดสรรพคุณของมันหน่อย
ก็ ก็ผมไว้ใจแบรนด์นี้นะผมว่า
โอ้ ไว้ใจ
จากที่ใช้มาสักพักก็เรื่องการเลี้ยวโค้งหนึบ
หนึบ
หนึบ หนึบมากเกาะถนน
หนึบ เคยเหินลูกอะไรสักลูกไหม
เคยเหิน
เป็นไงบ้างเวลาลง
ลงมาแบบ smooth เลย ไม่เหมือน
smooth
ไม่เหมือนโช้คเดิมเวลาเราลงปุ๊บมันจะกระเด้ง อันนี้จะลง
อ๋อ
ลงปุ๊บ มันก็จะค่อยๆขึ้นเรื่อยๆไม่รู้สึกถึงแรงกระแทกสักเท่าไหร่
ค่อยๆขึ้นเรื่อยๆ ปรับระดับได้
ปรับได้ครับ
กี่ระดับครับ
มันปรับ rebound ได้ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่า สามสิบ กว่าระดับ
อืม
ปรับตัวนี้ตัวเดียว อันนี้มันเป็นแค่ปรับได้แต่
อืม
rebound แล้วก็นิ่มแข็งตรง strut
อ่าเดี๋ยวเราก็จะไปวนไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ อ้าว แล้วไอ้นี่หายไปไหนเนี่ย
อ๋อครอบโซ่เหรอครับ
คอโซ่เอาไปทำอะไรอะ
เอาไปทุบหลบโช้ค แล้วก็ทำสีใหม่เพื่อให้มันแบบว่าง่ายต่อการปรับตรงนี้
ทุบ ส่งร้านเลยใช่ไหมเนี่ย
ส่งร้านทำอย่างเดียวไม่ทำเอง
ไอ้ที่ว่าได้ร้อยสามสิบเท่าไหร่นะ ไอ้ top speed อะ
ประมาณร้อยสามสิบกว่าๆเนี่ย
ลายนี้ไล่สเตอร์อะไรครับเนี่ย
สิบสี่สามสี่
สิบสี่สามสี่เดิมเดิมเดิมมาเท่าไหร่
เดิมๆตอนที่สเตอร์เดิมจากศูนย์ก็ได้ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบ
แต่ตอนนั้นใส่ล้อแม็ก
อ๋อ แต่นี่คือเป็นสเตอร์เดิม ฟันอะไรเท่าเดิมหน้าหลัง แต่ว่าเปลี่ยนเป็น เป็นล้อ
เป็นล้อ
โอ
ที่แต่ถ้าสเตอร์เดิมของศูนย์อ่ะมันสิบสี่สามเจ็ด
้ โหสิบสี่สามเจ็ด
ใช่ อันนี้ก็เลยลดมาเหลือสิบสี่สามสี่
เอาเออ
เพื่อให้ กำเกียร์สี่มีกำลังขึ้น แต่ตอนใส่สิบสี่ สิบสี่สามเจ็ดเป็นปัญหาทุกคันเกียร์สี่ตื้อทุกคันบิดไม่ออก เหมือนบิดได้แค่สามเกียร์เกียร์สี่บิดไม่ไป
อ๋อ ตอนนั้นมันเป็นล้อแม็กใช่ไหมฮะเดี๋ยวขอรูปตอนเป็นล้อแม็กเอาไว้ฮะ
ใช่
เราจะขึ้นภาพให้ดูนะว่ามันความสวยระหว่างล้อแม็กกับ อ่า เป็นล้อ วงล้ออลูมิเนียมเนี่ยมันจะเป็นยังไงครับ มันจะแตกต่างกันยังไง แต่แตกต่างกันแน่นอนก็คือความเร็วใช่ไหม
ความเร็วต่างกันแน่นอนเรื่องการออกตัว
ความเร็วแตกต่างกันแน่นอน อืม
ออกตัวขี่ไปเรื่อยๆ และช่วงแบบการเลี้ยวเมื่อตอนล้อแม็กล้อแม็กมันหนักเวลาเลี้ยวมันก็จะหน่วงแขนมันก็เมื่อยหน่อย
อืม
นี่เราเน้นใช้งานเน้นความคล่องตัวเลยอันดับแรก
การบำรุงรักษายุ่งยากไหมไอ้ที่ออกมาเนี่ยทำอะไรไปมั่งการบำรุงรักษา
ผมก็ล้างลงแว็กเช็ดแว็กดูแลรักษาตามปกติของคันทั่วไป
เรื่องน้ำมันเครื่องอะไรนี่
น้ำมันเครื่องผมก็ถ่ายทุก หนึ่งพันห้าร้อย โล
อืม
เพราะว่าเราใช้รถค่อนข้างหนัก เพราะเราไปวิ่งงานทุกวัน
อืม แนะนำน้ำมันเครื่องหน่อย ใช้น้ำมันเครื่องของอะไรอยู่วิ่งงานเนี่ย
ผมใช้เชล สิบ ดับเบิลยู สี่ศูนย์
อืม
ไอเชลขวดน้ำเงิน
ขวดรถเงิน
ใช่
ขวดเท่าไหร่นะรู้
ตอนนั้นผมเปลี่ยนมา
ประมาณ
หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทแถวแถวกรุงเทพนะ
ร้อยเก้าสิบ
ผมไม่รู้ตามที่อื่นจะคิดยังไง แต่กรุงเทพมันหนึ่งร้อยเก้าสิบ
อืม ร้อยเก้าสิบ
แต่บางทีบางร้านก็ไม่มีก็อาจจะไปเป็นวาโวลีน วาโวลีนลิ ที่มันหอมๆ จะหาโมตุนไม่ได้เลยแถวนี้ว่าจะถ่ายโมตุน
อืม
โมตุนสังเคราะห์
ดูใต้ล่างนะครับ คือมันปิดมิดมากนะ ใครที่จะ service ซ่อมรื้อมันเนี่ย น่าจะ น่าจะเปิดเยอะอยู่
โอ้เป็น เป็นรถที่ถามว่าแงะยากไหม
รื้อเยอะ
แงะยาก แงะไม่ดีกิ๊บหักแน่นอน
อือหือ
นี่ผมยังไม่กล้าแงะเองเลย ต้องให้ร้านทำอย่างเดียว กลัว เพราะว่าชุดสีมันไม่ได้ถูกๆสมัย
ลืมถามอย่างหนึ่ง ยาง ยางอะไรเนี่ย
ไอ อาร์ ซี Maxing
อาสิโดนมา อันนี้ขนาดเท่าไหร่หน้า หน้าหลังเนี่ย
หน้า สองสองห้า หลัง สองห้าศูนย์
อืม
ก็คือเราเน้นใช้งาน
เน้นใช้งาน โดนคู่กี่บาท
ผมจัดมาเป็นยกล้อเลย
ยกล้อเลยเหรอ
ทั้งล้อด้วยดุม ดุม ดุมซี่
อืม
ซี่หมุดโต ซี่โต ราคาซี่พัน พันสามร้อยบาท
อืม
ดุมอีก สองพัน บาท ล้ออีกหนึ่ง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ
อืม
ยางน่ารู้สึกจะ น่าจะไม่ถึงพันหรือน่าจะหลักพันนิดๆ
ข้าวข้าว
ถ้าจำไม่ผิด
ข้าวข้าว
หกพัน กว่าบาทจำได้แค่นี้ทั้งหมดรวมทั้งหมดแล้ว
อืม ยางยังใหม่แล้ว เพราะว่าตอนแรกเป็นล้อแม็กก็คือถอดแม็กออกเลยนะก็
ใช่ ถอดแม็กปุ๊บไม่กี่วันก็ไปใส่โช้คเลย
อืม
มันเสี้ยนนะ
ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปดูในเรื่องต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวตัดภาพไป เดี๋ยวถามอีกเรื่องนึงก็คือเผื่อใครที่อยากจะขับเวฟร้อยยี่สิบห้านะฮะ อันนี้ออกมาเนี่ย ออกมาไม่นานแน่นอนกี่เดือนแล้วเนี่ย
ตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาก็ได้ สี่ห้าเดือนหกเดือนประมาณนี้
สี่ห้าเดือนหกเดือนราคาเท่าไหร่ครับ
ก็ผมซื้อสดมาที่ หกหมื่นเก้าร้อย บาท
ซื้อสดมาที่หกหมื่นนะฮะ เนี่ย แล้วถ้าตอนที่ขี่เนี่ย การที่ขี่มันมาในระยะ ห้าหก เดือนเนี่ย มัน มันเป็นยังไงบ้าง ไอ้ ร้อยยี่สิบห้า แอล อี ดี เนี่ย
ข้อดีของผมเลยนะคือหนึ่งประหยัดน้ำมันเลยที่มาที่หนึ่งเลย
อืม
สองเรื่องการขับการทรงตัวซิกแซกง่ายสำหรับคนขี่ในเมืองอย่างกรุงเทพ
ครับ
แต่ข้อเสียที่เจอเลย
มีอะไรอะ
หนึ่งชุดสีชอบสั่น
ชุดสีชอบซัน
มีเสียงดัง เนี่ยแหละเป็นปัญหาของทุกคัน
อืม เรื่องเครื่องอะไรมีปัญหาไหม
เครื่องไม่มีปัญหาก็คือแรงไม่ตกเหมือนเดิม
ยังไม่เจอ แรงไม่ตก
ใช่
กำลังเครื่องดี การประหยัดน้ำมันล่ะอะ
ประหยัดน้ำมันถามว่าประหยัดเยอะนะเราผมเติมร้อยบาทเนี่ยผมเอาไปวิ่งงาน Shopee Food ด้วยก็วิ่งได้ทั้งวันนะวันหนึ่งผมขับรถตั้งสองร้อย สองร้อยถึงสามร้อยโลต่อวัน
อืม
อืมก็ประหยัดน้ำมันดี
แล้วโปรเจกต์ต่อไปนี่จะทำอะไรบ้างอะ
ก็ว่าจะชิ้นต่อไปอาจน่าจะเป็นกันสะบัดโอลิเลเซอร์แท้
มองตัวไหนเนี่ย
เลเซอร์ตัวเลเซอร์
อือหือ
เอ ดี เอ็ม เอ็กซ์ ไม่กล้าใส่แพงเกินมันฝังเข้าไปข้างในมันไม่สวยเลยมันโชว์
แต่เอาแท้แน่นอนหมดเลยใช่ไหมฮะแท้แน่นอน
แท้แน่นอน
แล้วปั๊มปั๊มนี่จะลงอะไรเนี่ย
แล้วก็ ปั๊มบนว่าจะอิตาลีเบมโบอิตาลีเบอร์สิบห้าแล้วก็ปั๊มล่างน่าจะเป็นด้วง
จะเป็นตอรี่
เอช พี พร้อมสายถักของ เอช วาย บี
นะครับ เราจะทำอะไรอีก
แล้วก็จานเบรกก็ยังคิดอยู่ว่าจะเอาของสำนักไหนดีแต่เราเน้นแท้เพื่อคุณภาพและชีวิตของเรา
มีอะไร อืม ดูว่าเป็นตัวอย่างนะครับ ว่าการเล่นรถนะครับ เราอย่าเอาชีวิตตัวเองไปไว้กับรถนะฮะ กับไว้กับอะไรที่มันไม่ได้เรื่องนะ เราเน้นของแท้ของดีดีกว่า
ใส่ปลอมใส่เดิมดีกว่าครับ
ใส่ปลอม ใส่เดิมดีกว่านะ
ง่ายๆไอ้ไอ้ที่ต่างกันแค่ห้าหกพันแต่ว่ามันคุ้มกับชีวิตไหมคุ้มมัน save ชีวิตเราได้เยอะบางอย่าง
อืม
อย่างเรื่องโช้คถ้าสำหรับคนที่เล่นรถอยู่แล้วก็น่าจะรู้ว่าโช้คแท้เป็นยังไงโช้คเทียมเป็นยังไงความ feel การขับและความรู้สึกมันจะต่างกัน
อืม
เรื่องระบบเบรกเรื่องระยะการเบรกมันก็จะแตกต่างกัน
แตกต่าง
กำลังอัดของน้ำมันเบรกกับปั๊มถ้าปั๊มปลอมปั๊มล่างปลอมเผื่อจังหวะที่มันเบ้ามันก็จะวืดไปอาจจะทำให้ชนได้
อืม
นี่ผมไม่ไม่ไม่คิดโปรเจกต์จะทำกับเครื่องเลยก็คือจะขี่เดิมๆแต่เน้นอะไหล่สวย
ขี่เดิม เน้นอะไรสวยเนาะ แบบแต่งแบบคนโต
ครับ
แล้วน็อตนี่จะไล่ไหมเนี่ย น็อต
น็อตไล่แน่นอนครับแต่ขอตอนสุดท้ายว่าจะจัดนคมทั้งคันเลยน็อตเลดกึ่งมือ
ไล่แน่นอน อือหือ น่าจะหมดเหยียบแสนได้นะ <laughs> จัด
ก็ทั้งคันถ้ารวมรถก็น่าจะแสนกว่าครับคันนี้
ตั้งแสนกว่าเนาะ ก็เอาไว้เป็นแนวทางอีกจะอัปเดตเรื่อยๆนะครับ อัปเดตเวลามีอะไรลงมาก็จะอัปเดตให้ดูนะ สำหรับเวฟร้อยยี่สิบห้า อ่า I นะ เป็น I L ตัว แอล อี ดี นะครับ วันนี้ปี สองพันอะไรนะ
ยี่สิบเอ็ดตัวล่าสุด
ยี่สิบเอ็ด ล่าสุด
ท็อปสุด
อันนี้เขาเรียกสีอะไรเนี่ย
ในเล่มเขียนว่าสีเทาดำแต่มันเป็นด้านนะที่จริงแต่ผมไป้ขัดสีให้มันเงา
เทาดำ โอ อ
มันก็เลืยผมว่ามันก็สวยดีสีเงาอีกแบบหนึ่งสีเทาดำ
ม
รถใช้งาน
รถใช้งาน ก็สำหรับวันนี้ก็พามาดูนะครับเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า i LED นะครับ แล้วก็การแต่งที่แบบว่าดูเรียบง่ายแต่เน้นอะไหล่สวยอะไหล่แท้นะครับ ก็ จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนติดติดอะไรอยากจะถามอะไรก็ลองถามได้ครับสำหรับผู้ใช้งานจริงนะ รถคันนี้เอาไปวิ่งงานนะครับ ครับวิ่งส่งนู่นส่งนี่ครับ ถือว่าประหยัดอะไรมาก อยากจะถามอะไรเรื่องการ ออกอะไรออกที่ไหนดีหรือยังไงดีครับ ก็เม้นได้นะครับ เดี๋ยวจะมาถามให้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ช่อง Let's Go Story ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Let's Go Story นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
บาย